สวัสดี ค่ะพ่อพ่อแม่แม่ค่ะวันนี้คุณพ่อก็เอาน้อง ออกมาให้น้อง
มองทางกันมอง
แมวขี่หลังนะคะวันนี้เอามาฝึกอีกรอบนึงค่ะ
มองทาง มองทางมองทาง นี่มองทางกัน
น้องตู้เนี่ยเขาขี่มาตั้งแต่เด็กแล
ม้องมองมอง
ว นะ
เลยตั้งให้น้องกันนู้นเลยตั้งทางนู้นไปเลย
พ่อกำลังฝึกให้ชำนาญ
เลยตั้งเลยตั้งกัน
เอาไปโชว์วันเด็กว่า
ครับแดงโชว์วันเด็กนะครับ เด็กที่นี่แมวขี่เต่าครับ มองทางมองทางนู้นมองนู้น
เฮงๆไม่ต้องกวนนะมันระแวงให้เฮงๆกันเหลา
เลยตั้งให้น้องกันไปเร็วไปเร็ว เลยตั้งกัน
นี่พ่อก็ฝึก แต่ตู้เขาขี่ตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ
เดินเดินเดิน
น้องมิลลี่เรียกเฮงๆไปแล้วลูกไป
นั่งเรียบร้อยนั่งตรงตรงนั่งตรงตรง
พ่อพ่อพยายามฝึกให้นั่งได้นานที่สุด
ดู นั่งให้ตรงนี่นั่งนั่งตรงนั่งตั้งนั่งตรงตรงเล่ตั้งนู้นเล่ตั้งเล่ตั้งเอานั่ง เล่ตั้งเลยไป เดินมาเดินมา มามาเร็ว มาเดินมาเดินมาเดินมา
อย่าไปให้เด็กๆวันเด็กดู
เดินมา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  เดินมาครับเดินมา อ่าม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 า
<laughs>
สวัสดีครับสวัสดีครับมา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  ผมมาจับผมมาจับกันแล้ว ยกล้อไปแล้วลูกพี่ ยกล้อไปเลยครับ
พี่นำโชคนั่งเบาเดินเบาๆลูกให้นิ่มๆ วี ไอ พี
ไว้จับนะกัดนะ
<laughs>
ไม่ต้องลงนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งนั่งนั่ง
พ่อพ่อก็พยายาม
นั่งนั่งเดินเดิน นั่งต่ออีกต่ออะไรยาว
อ่าอ่าอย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 ่าพี่นำโชคเนี่ย
เอาไม่ยอมแล้วนะครับไม่ยอมแล้วนะครับเทแล้วนะครับเทแล้วครับลงแล้วนะครับ เจ๋ง
เอาขึ้นใหม่พ่อขึ้นใหม่ เอาขึ้นใหม่
รอบเดียวรอบเดียว รอบเดียว
นั่งดีๆเกาะดีๆลูกตัดเล็บให้แล้วไม่มีเกาะนะ
มองมองทางกันเลยมองทางกันเลย นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงไปนั่งลงเออ เก่งจริงนะ นี่ก็ก็เพื่อนกันตั้งแต่ตอนตัวเล็กๆกันนะครับอันนี้ นี่ก็ ยาตัวมาเตย ทีนี้ตัวว่ายาอะไรยาตัวมาเตย
บอกพ่ออัดวิดีโออยู่
ไปครับไปไปไป
เดินไกลนะเนี่ยพ่อหมอน เก่งจังเลย
ไปไปเดิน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  เดินครับเดิน ชิวๆครับแค่นี้ไม่กี่กิโลครับ เร็วไหมไม่เข้าไปข้างข้างใต้รถไม่เข้า ไม่เข้าไม่เข้าเดี๋ยวออกไม่ได้เดี๋ยวคิดไป ไปลาดไปลาดไปลาดมาเร็วไปลาดมาเร็ว ไปไหนไปกันเพื่อนจ้า อืมยงไงวะ อ่ะ นั่งฟรีนะ
เอาใหม่ลูกเอาใหม่
นั่งฟรีนั่งฟรีเดิน นั่งลงนั่งลงนั่งนั่งไป มองละจันคือ
เฮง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 ไม่เอาไอ้ตู้มันไม่ค่อยชอบเฮงเฮง
นั่งนะนั่งเลย นั่งนั่งลง รัดเข็มขัดด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยลงแล้วนะครับ
ขึ้นใหม่พ่อขึ้นใหม่
แล้วนะครับ
มันมันเห็นเฮงเฮงไง
กลัวหมา
เฮงเฮง
มากวนครับ
ไอ้ตู้มันไม่ชอบกับเฮงเฮง ไม่ถูกกัน
นั่งเลยไปเลย ไป ไปเดินเดินนี่ไปเลยไปกันไปกัน นั่งลงนั่งลงไป
ข้างเราข้างเรา พ่อรักน้องนั่นแหละน้องพ่อรักน้องนั่นแหละเฮงเฮงนี่งอนงอน เขาห่วงพ่อเขาไงแต่ตู้ อ่าตู้ถ้ามันมันไม่ค่อยชอบเฮงเฮงไม่ถูกกับเฮงเฮงพอมันเห็นเฮงเฮงแล้วมันจะ
หมาจอมซน น้องน้องกี้กันนะเดี๋ยวนะน้องตัวใหญ่
ไหนไหนตู้มันมองโน่ตู้มันมองแล้ว
ตัวใหญ่นะน้องน้องไก่กี้นะน้อง น้องนางน้องนางก้อนนะน้องไปต้องปีก่อน อยู่นครศรีธรรมราชครับสวัสดีครับคุณยีน ต้องให้มาตามครับกลับบ้านครับ
<laughs> เดี๋ยวฝึกเอาไปโชว์วันเด็กว่า
ต้องให้มาตามครับ ต้องให้มาตามนะครับ เดินเพลินนะครับกินหญ้าครับ ดู เนี่ย แมวชื่อน้องตู้นะ ตู้กับเต่า เต่านำโชคน้องนำโชค พาน้องไปกินหญ้านะครับ พี่ตู้พาน้องไปกินหญ้านะครับ
เขาเป็นน้องแต่เขาตัวใหญ่กว่า
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่สิ ตู้เป็นน้อง เอ้ยไม่เออตู้เป็นน้องใช่แล้วเนาะไอ้ แมวเป็นน้องเพราะว่า มีตังแปดขวบแล้ว
ลงแล้วล่ะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับ ไปต่อครับไปต่อครับเดี๋ยวน้องจะลงไปในสวนนะครับน้องต้องคอยดูแลนะครับ นั่งลงเลยนั่งลงเลยนั่งลงนั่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 ง นั่งส่วนเจ้าแล้วครับส่วนเจ้าแล้ว Welcome สวัสดีครับ Hello Hello Welcome to Thailand สวัสดีจ้าเต่าขอบคุณที่ติดตามครับ นี่ก็ผู้เฒ่าเต่าครับ ไข่เต่าตอนนี้กำลังฟักอยู่ครับเดี๋ยว อยู่อยู่บ้านอีกหลังนึงครับ ไว้ สิ้นเดือนนี้น่าจะออกครับคอกแรกครับ คอกแรกน่าจะออกอันนี้ อยู่ที่บ้านสวน เต่าอยู่ ไข่เต่าอยู่ที่บ้าน หลัง นะครับนะ
พอเลยน้อง
ยังไม่พอ ชิวๆเลยไม่ต้องเดินไป ชมวิวชมวิวนั่งเลยไป อายุ อายุยืนครับเต่าประมาณเจ็ดสิบปีครับ เลี้ยงไว้ได้ครับ คนน่าจะไปก่อน คนไปก่อนเต่าแน่ เต่าอายุยืนกว่า
เดี๋ยวไปโชว์วันเด็กไม่นะแมวขี่เต่า
พรุ่งนี้มีวันเด็กนะครับต้องพาไปให้น้องๆดู
ที่โรงเรียนวันเด็กโรงเรียน
ให้น้องๆดูนะครับ ไปดิอ๋อนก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  นกนกอะไรอ๋อไก่ มีการเดินโชว์ถอยหลัง หลังลูกไป นู้นมองทางนู้น มองทาง
<laughs> นั่งถอยหลังแล้ว อ๋อ บ่ายจริง ปั่นน้ำฝนปั่นน้ำฝน
พี่สาวก็ต้องไปเตรียมตัวทำงาน ยิน
ฮะ
คุณยินบอกให้พี่สาวไล่ต่อ
ทำงานเหมือนกันค่ะนู่นนู่นที่ปั่นน้ำฝนผมมอนนู่น มาแหล่หาง
เป็นอะไร
ที่ปั่นน้ำฝน
ขอบคุณที่ติดตามครับ
ถือนั่ง นั่งโชว์ไปเลยเก่งจังเลย น้องตู้เป็นชื่อของน้องแมว วันนี้นั่งปัดน้ำฝนเลยวันนี้ เขานั่งตั้งแต่เด็กแล้วนะคะพ่อพ่อแม่แม่ขาน้องนั่งแต่เด็กๆแล้วที่บ้านมีแมวหลายตัวแต่น้องตู้นั่งอยู่เป็นอยู่ตัวเดียว ตัวอื่นไม่นั่งเลยค่ะ อ่ะหลับแล้วพอมอนเนอร์นั่งหลับแล้ว <laughs> นี่จะได้กินแมวเลียหลาวเดี๋ยวให้รางวัลหลาวนะเดี๋ยวพ่อพ่อแม่แม่นุส่งของขวัญให้นุ ส่งของขวัญให้ผมหน่อยครับ พ่อพ่อแม่แม่ เดี๋ยวจะได้ไปซื้อแมวเลียให้น้อง
อยากเห็นแมวขี่เต่าโอเคได้เห็นแล้วครับ thank you thank you เพื่อนจาก ต่างประเทศครับ แล้วก็มีการแปล
เดี๋ยวได้กินแมวเลีย
นี่ไงแมวขี่เต่ามาแล้วครับมาแล้วเพื่อนบอกอยากเห็นแมวขี่เต่าอีกครั้ง เกตเกต
นี่ปั่นน้ำฝนเลยนะนั่ง โอ้เก่งจังเลย
ต้องเดินครับ น่าจะเป็นการไล่ยุงให้เต่าด้วยนะครับ
ตัวอะไรน้องน้องแหล่อะไรคะ พ่อพ่อแม่แม่ค่ะ เอฟ ซี นะ จะได้กินแมวเลียไหมนะวันนี้ได้ของขวัญคนเก่งนี่ เป็นรางวัล
Thank you thank you.
เป็นรางวัลเด็กเก่งนั่ง โชว์เลย
How are you doing? Hello. I'm fine, thank you. นะเรื่องร่างเลยเรา
สงสัยอยากได้กินแมวเลียเนี่ยนั่ง นาน
I'm doing good and you and Okay, I'm fine, I'm fine.
แม่บอกว่าเดี๋ยวได้กินแมวเลียนั่งนานๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพ่อพ่อแม่แม่นี่
อืม
แมวเลียให้น้องหลาว
ครับเขาเป็นเพื่อนกันครับ อยู่ด้วยกันตอนเล็กกันนี่กัน วันนี้นั่งนานมากเลยครับ ปกตินั่ง <laughs> ไม่นานมากวันนี้ วันนี้เอาหมาไปล่ามแล้วก็ไม่มีหมามากวน น้องแมวไม่กลัวแล้ว
เขาไม่ค่อยถูกกันกับเฮงเฮง
ไปไหนไปกันเพื่อนจ้า
คู่ปรับ
เงี้ยวดู ดู ดู รับเลย
บอกว่าเดี๋ยวแม่นั่งนานๆนั่งโชว์พี่ๆเขานานๆนะเดี๋ยวแม่ให้กินแมวเลียนี่นั่งนิ่งเลยนี่ ต้องไปซื้อแมวเลียให้แล้วเนี่ย เก่งจัง เสียงลูกแมวจากไหนนะ นั่นน่ะไม่ไม่เสียงโน้นเล็กๆนะ ไม่ใช่โน่ พี่เธอ
อ่าคุณผู้โดยสารกำลังมองข้างหน้านะครับ อย่าหันมาข้างหลังนะครับเดี๋ยวจะตกนะครับ หันหน้าไปฝั่งนู้นเลยครับผู้โดยสารผู้โดยสารผู้โดยสารโปรดทราบ
น้องตู้บอกพ่อลงได้ยัง
ผู้โดยสารผู้โดยสาร
<laughs> พ่อลงได้ยังแมวเลียต้องเข้าแล้วนะพ่อนะ บอกพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ในไลฟ์เร็ว
กดของขวัญมาได้นะครับเดี๋ยวจะไปซื้อแมวเลีย
<laughs> เป็นรางวัล
เต่า เต่าใจดีอ๋อ นี่ถ้าถ้าเต่าขี่หลังแมวก็น่าจะเรียบร้อยครับ เต่าประมาณสามสิบกิโล
เอาเมื่อยแล้วนั่งอ่ะหลังนั่งเร็วลูกแล้วเออเมื่อยแล้วเปลี่ยนท่ามั่งเออ นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นี่ ให้แมวเลียหลาวนะน้องนะเก่งจังเลย แหมพอบอกว่าที่กินแมวเลียนี่นั่งยาวเลยนะน้อง